อ่ะปิดปิดปิด
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ครัวสากใหญ่ Channel ของเรานะครับ จะเป็นทริปที่เราจะไปเที่ยวกันนะครับ ซึ่งที่ไปเที่ยวเนี่ยเราเลือกหาดน้ำใสนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เด็กๆ อยู่ที่ห้องนานไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยช่วงนี้นะครับ เราก็เลยจะพาไปเที่ยวที่หาดน้ำใส ที่อยู่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตี 5นะครับเราจะออกเดินทางเราออกเดินทางตี 5เนี่ยเพราะว่าเราคิดว่าไปถึงโน่นประมาณเนาะประมาณถ้าดูจาก GPS เนี่ยใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งเราก็กะว่าไปถึงไม่เกิน8 โมงเพราะว่าเราจะไปเลือกที่หาดสวยๆสำหรับให้เด็กๆได้เล่นทรายแบบสบายๆนะครับผมโอเค ตอนนี้เราก็มาออกเดินทางกันเลยครับ
ถึงแล้ว
ไปหาดน้ำใสครับขอบคุณครับ
อ่ะโอเค ไปต่อกันเลย แค่เช็คบัตรเฉยๆแลกปะแลกบัตรใช่ไหม
แลกบัตร
อ๋อแลกบัตรแลกบัตรประชาชน
ใช่แล้วก็จะมีบัตรนี้
อันนี้นะคะได้บัตรอันนี้มาไม่ได้เสียตังค์นะคะไปต่อกันเลยวิวสวยวิวสวย
วิวสวยครับ พอเราแลกบัตรตรงที่หน้าเมื่อกี้นะครับ ตรงป้อม ก็จะเหลือระยะทางที่เราต้องเข้าไปอีกประมาณ3 กิโลเมตรนะครับ
3 กิโลเมตร
เดี๋ยวไปกันเลย
ไปเลย
อันนี้จะมีทั้งเราต้องขับรถต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีปั่นจักรยานแล้วก็มีคนวิ่งนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับความเร็วก็ประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สังเกตว่าจะเป็นเส้นทึบนะครับ ก็ระวัง
ว้าวเห็นทะเลแล้ว
ระวัง โอ้ อินเตอร์น้ำทะเลอินเตอร์เห็นทะเลยังอินเตอร์
ว่าเปิดนู่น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 
โอ้โหสวยจัง
เราเห็นทะเลไกลๆแล้วทุกคน เย้ โอ้โอ้ยโอ้ย้
โอ วันนี้โชคดีมากนะครับฟ้าเปิดวันนี้
ฟ้าเปิดแดดดีมากเลย
ไม่ครึ้มครับแดดดี แต่แนะนำให้มาแต่เช้านะครับ ออกแต่เช้ามาถึงนี่ช่วงเช้าๆมันก็ถึงจะมีแดดแต่ก็มันจะไม่ร้อนนะครับ เหมาะมากสำหรับเด็กๆเลยหาดน้ำใส
เรามาถึง8 โมงพอดีเนาะ
ใช่8 โมงนิดหน่อย
8 โมงนิดหน่อยเขาเปิด8 โมงนะคะเมื่อกี้
เราเลือกมาแต่เช้าเพราะว่าคนมันจะได้ไม่เยอะมาก นะครับเราจะมีสิทธิ์ในการเลือก ที่นั่งพัก ผ่อนกันแบบเหมาะๆเลือกก่อนนะครับถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อน
ไม่ ก็โอ้โห มีรถถังด้วย โอ้โห มีเรือด้วยครับ
โอ้โหมีเครื่องบินด้วยอินเตอร์ เครื่องบิน
เด็กตื่นเต้นมีเด็กตื่นเต้น
อันนั้นคือ
นี่ด่านที่สอง
เก็บบัตรหรือเปล่า
ด่านนี้จะ
ก่อนเข้าหาด
อ่านไม่ทัน ด่านนี้น่าจะเสียเงิน เดี๋ยวถาม ค่าบริการ
บัตรเนาะ
นี่
เสียตังค่าจอดรถ
ใช่ไหม
ขายได้ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไปหาดน้ำใสไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เก็บค่าบำรุงหาด30ครับ
30ใช่ไหมคะคือรถแต่ละคันนี่ยังไงอะคะมอเตอร์ไซค์รถยนต์แบ่งยังไง
มอไซค์15 บาทครับต่อคันแล้วก็รถยนต์เป็น30 บาทต่อคันครับ
อ๋อแค่สองราคาสองเรทแค่นี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็รถตู้ประมาณ45
อ๋ออ๋อ
บาทครับ
อ๋อโอเคค่ะ30 บาท30 บาทครับ
ครับ
บ๊ายบาย
30 บาทครับโอเคค่ะ
ครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
<laughs> นี่30 บาทรถยนต์นะคะไปต่อกันเลย มีป้ายงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะจ๊ะ รถสามารถเข้ามาได้
ก็ เดินมาเลยดีกว่าเอาไปจอดโน่นแล้วก็เดินมาดีกว่า ถือมาเอา
ขนของอะ
ไม่จริงๆเอาไปลงตรงนั้นก็ได้ไหมอ่ะ
เขาบอกว่าเอาไปได้
น่ะ
เนี่ยเขาชิดกลวยตรงนี้ ถามอีกที
เข้าไปถึงตรงนั้นได้ไหมอะคะเข้าไปถึงตรงนั้นได้ไหมแล้วค่อยออกมา เข้าไปส่งคนตรงนั้นได้ไหมแค่ตรงนี้อ๋อโอเคแค่ตรงนี้
จอดแค่นี้ ถ้างั้นไปจอดโน่นแล้วเดินมาทีเดียวดีกว่าเนาะ
นี่ จอดได้แค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินเข้าไปซึ่งก็ไม่ได้ไกลมาก เครื่องบิน เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อน นี่บริเวณนี้ก็เป็น ร้านขายอาหารนะคะร้านขายอาหารตามสั่งก็มีเป็นแถว นี่ค่ะตรงนี้จอดรถบริเวณนี้ คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
นี่เอารถมา
ยังมีที่จอดรถเยอะอยู่
นี่รถมาจอดก็เดี๋ยวจะ
แต่ถ้ามาช้ากว่านี้ก็จะเดินไกลนะ มันน่าจะเป็นแบบนี่ที่จอดรถเรียงไปตรงนี้
แบบนี้เนาะ
ค่ะ โอเค ได้ที่จอดรถแล้ว
โอเคครับตอนนี้เราก็ วนออกมาจาก ทางหาดแล้วนะครับเมื่อกี้ข้างในจะจอดรถไม่ได้นะครับตรงริมหาดเราต้องมาจอด ตรงด้านหน้านะครับตรงริมถนนไปจนถึง สุดเขตแถวนี้นะครับตรงป้อมยามที่เราจ่ายตังค์นะครับเสร็จปุ๊บเราก็จะเดินไปหาด เพราะที่จอดรถนี่ห่างจากหาดไม่ถึงประมาณสัก500 เมตรได้มั้งเนาะ แล้วก็เดินไปนี่เด็กๆไปแล้วโอเคครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ โอเคครับ พอเราเดินออกมาจาก ที่จอดรถนะครับประมาณสัก100 เมตรได้นะครับก็จะมีร้านอาหาร นะครับเป็นล็อกล็อกล็อก ที่ขายพวกส้มตำกับข้าวอาหารตามสั่งต่างๆอะไรเงี้ยครับเนี่ยฝั่งนี้นะครับ
เดี๋ยวค่อยออกมาซื้อให้กัน
ศูนย์อาหารอาหารตามสั่ง เดินไปอีกนิดนึงถึงหาดแล้ว นี่ครับป้ายหาดน้ำใส
ก็เดินมาไม่ไกลนะคะ ใกล้ๆ เดินได้
งด
นี่
เครื่องดื่ม แอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับ
นะจ๊ะ <laughs>
สำหรับคอแอลกอฮอล์ก็อาจจะผิดหวังเล็กน้อยนะครับ
อันนี้แบบต้องเชื่อแบบว่า
โนแอลกอฮอล์
no แอลกอฮอล์
ป้ายหาดน้ำใส
ถึงแล้วถึงแล้ว
ส่วนฝั่งนี้จะเป็นรู้สึกจะเป็นที่พักมั้ง
ก็ต้องไปดูก่อน
จะเห็นเดี๋ยวพาเดินชมอีกทีนึงครับเดี๋ยวไปดูเด็กๆก่อนไปนั่งตรงไหนกันเนี่ย
คนยังไม่ค่อยเยอะนะคะเนี่ย
นี่เลย
ก็จะปูเสื่อนั่งตามต้นไม
ผลของการที่เรา
้
มาเช้าเช้านะครับเราจะมีที่นั่งให้เลือกค่อนข้างเยอะ
แต่พาไปดูหาด
แต่ถ้าสายๆแล้ว คนจะเริ่มเต็มแล้วนะแนะนำเลยให้มาแต่เช้า สวยมาก อยู่ข้างล่าง ทีมงานโทรมา พ่อเราบอก มันจะเลย
มีกิจกรรม
แต่เราเริ่มเช้าเข้ามา
ดำน้ำเนี่ยนะคะ อัตราค่าบริการผู้ใหญ่250เด็ก100มีนวดตัวนวดน้ำมันนวดฝ่าเท้าด้วยใน ใกล้ๆหาด เราไปหาที่
ไปแล้วนู่น
นั่งก่อนนะคะ
อินเตอร์ไปแล้วนู่น
<laughs> เฮ้ยก็มีก็ร่มเยอะอยู่นะคะเนี่ย นี่ ว่าคนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่อันนี้บริเวณที่ นั่งปูเสื่อ ร่มค่ะใต้ต้นไม้ ก็ใกล้ๆหาดประมาณนี้ ก็คือดูแลเด็กได้สบายไม่ไกลจนเกินไปนะคะ
โอเคตอนนี้เราก็ลงมาถึงหาดกันแล้วนะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศหาดกันก่อนนะครับ หาดจะมีทางฝั่งโน้นนะครับแต่ว่าจะมีป้ายปัก ห้ามเดินผ่านโซนนี้นะครับจะเดินแค่โซนตรงป้ายสีแดง แล้วก็ไปถึงฝั่งโน้นที่เป็นบ้านพักนะครับ ส่วนฝั่งโน้นจะเป็นโขดหิน เดี๋ยวเรามาเดินดู หาดกันเลยนะครับเดี๋ยว ตามไปทางนี้เลยครับคุณเจอมาเร็ว แค่มอน เร็ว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 โอ้โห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 ไป
เด็กๆชอบเด็กๆชอบว้าวปูตัวใหญ่ปูตัวใหญ่
ชอบมาก
<laughs> ยายจับป
ปูปูปู
ู ไหนดูดิดูดิ
มีปูมีปูด้วย
อุ้ยปูอะไร ปูอะไร
เฮ้ยได้จับไหมจับไหม
<laughs>
เฮ้ย
น้องกลัวปูน้องกลัวปู
มันไม่กัดลูกไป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  ธรรมชาติมากนะครับ
เหมาะสำหรับเด็กๆนะคะเนี่ย
ใช่
เพราะว่าหาด น้ำจะใสแล้วก็ทรายจะละเอียด
ถูกต้องครับ
คือสะอาดมากเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ
มีสาหร่ายนิดหน่อย
ถ้าใครกำลังมองหาที่เที่ยวที่แบบว่า เด็กสามารถมาได้ที่แบบ
โอ้โหมีปูวิ่งเลยเห็นไหม
โอเคอะค่ะ โอ้
นู่นมีปูด้วยมีปูวิ่งเลยอ่ะ
เนี่ยธรรมชาติสุดๆ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะคนไม่ค่อยเยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะแต่ต้องมาแต่เช้านะครับ
เออ
ถ้ามาสายนี่คนน่าจะเยอะกว่านี้แล้วก็จะไม่มีที่นั่งด้วย บอกเลยว่าทราย ขาวสะอาดมากแล้วก็น้ำใสมากแล้วก็
ทรายละเอียดเนาะ
หาดมันจะตื้นลงไปเรื่อยๆมันจะตื้นมันจะไม่ชันไง เด็กๆก็วิ่งลงเล่นได้ สบายๆเลยครับ ตรงนี้จะมีชูชีพ
มีบริการชูชีพอยู่ตรงนี้
ตรงนี้น่าจะเป็นป้อมดู
ที่บริการชูชีพตรงนี้
ใช่
แล้วฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นบ้านพักนะคะ
เรือคายัก มีเรือคายักน่าจะเรือคายักให้เช่า
นู่น
ส่วนฝั่งโน้นจะเป็น
โซนนู้นจะเป็นบ้านพักเนาะ
บ้านพักใช่บ้านพักที่เราต้องจองซึ่งบอกเลยว่าต้องจองกันแบบ นานมากถึงจะได้นะครับ
แต่วันนี้เราไปกลับนะคะ
ซึ่งตรงนี้เราไม่ได้จอง เราเน้นพาเด็กมาเที่ยว
เจะปูแล้ว
ไหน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 
ปล่อยเขาลูกปล่อยเขา
โชว์ที่โชว์
เอาโชว์ก่อนแล้วก็ปล่อยเขาไป
ตัวใหญ่มากเลย อุ้ย
เจอกลัวไหมอ่ะ
อีเตอร์กลัวปู เนี่ย
ปล่อยเขาลูก โอ้โหเดี๋ยวเดินลงน้ำเลย ครับ
กรีดการ์ดกรีดการ์ดชอบชอบ
ครับครับ โอ้โอ้โอ้โห มาลงมานี่มา ลงมานี่มา มีปลาด้วยมาเดี๋ยวเร็ว มาเร็ว มีปลาด้วยโอ้โห โน่โน่
เตอครับ no no no
ของอินเตอร์อยู่ด้วยมานี่มา
มาเดินมาลูก มาเร็วมาเร็ว
ส่วนบ้านพัก
นี่ โซนบ้านพัก
อินเตอร์มานี่อินเตอร์มานี่มา อินเตอร์เอาน้องมาด้วย
อันนี้นะคะโซนบ้านพักก็อยู่ตรงนี้
น้ำ
นี่
บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง
ประมาณนี้นะคะ
ไม่ผิดหวังที่ได้มา
ส่วนรายละเอียดบ้านพักเราไม่ทราบเลยเพราะว่าเราไม่ได้ทำการจองมาเนาะ
ตรงนี้เป็นบ้านพัก
และคิดว่าถ้าจองแบบ
เดี๋ยวถ้าได้ไง
ใกล้ๆมันก็คงจะไม่ว่างนะ
ถ้าได้จอง ถ้าได้มา เดี๋ยวจะรีวิวให้อีกรอบหนึ่งนะครับ
จริงๆทริปนี้เราพักอยู่อีกที่นึงนะคะเราพักที่บางละมุงแต่นี่คือเราพาลูกมาเที่ยวทะเลสัตหีบตรงนี้ก่อน เดี๋ยวยังไงจะรีวิวบ้านพักที่บางละมุง ให้ชมนะคะจะเป็นแบบบ้านเป็นวิลล่า ส่วนตัวนะคะ นี่ อันนี้เป็นโซนบ้านพัก ซึ่งก็ ดูแล้วเต็มทุกหลังค่ะ นี่
เด็กๆชอบมาก
เดินชนพี่เขา
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครมีเวลา เน้นอยากพาเด็กๆมาเที่ยวนะครับ แนะนำเลยหาดนี้นะครับ หาดน้ำใสนะครับ อยู่อำเภอสัตหีบจังหวัด ชลบุรีนะครับ น้ำใสหาดสวยทรายขาวมากนะครับ ผมแนะนำให้มาแต่เช้านะครับ ผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครัวสากใหญ่ Channel ของเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
<laughs> เด็กๆชอบเด็กๆชอบว้าวปูตัวใหญ่ปูตัวใหญ่ <laughs> ยายจับปูไปดูดิไปดู อุ้ยปูอะไร <laughs> น้องกลัวปูน้องกลัวปู